พันเอกหม่องชิตตู่คือใคร ชายผู้หักหลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยงของตัวเองได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อเอาตัวรอดทำไมสสโรมจึงบอกว่าหากทางการไทยต้องการจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้สำเร็จให้ได้ ต้องเริ่มจากการจับกุมชายผู้นี้ให้ได้ซะก่อน เดี๋ยวสรุปให้ฟังค่ะ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับประกันได้ว่ามันจะทำให้ทุกคนนะคะมีความเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์กลุ่มก๊วนก๊กต่างๆ กองกำลังต่างๆ ในเมียนมาและเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทั่วโลกไม่สามารถที่จะกวาดล้างฐานที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในเมียวดีณปัจจุบันนี้ให้สำเร็จสักที เพราะสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ล้วนๆเลยค่ะ หลังปฏิบัติการตัดไฟ ห้า จุดในเมียนมาของทางการไทยสำฤทธิ์ผลนะคะสร้างแรงสั่นสะเทือนและก็ผลกระทบให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้มากมายกว่าที่หลายคนคิดนะคะ และสัปดาห์ที่ผ่านมาภาพความร่วมมือไปจับไม้จับมือของนายกอุ๊งอิ๊งนะคะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่ความร่วมมือครั้งสำคัญในการจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระหว่างกรุงเทพปักกิ่งและเมียวดี แต่จากเมืองสุดท้ายเนี่ยโอ้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะว่าผู้นำของกลุ่ม บี จี เอฟ ที่ดูแลพื้นที่เมียวดีอยู่เนี่ยหลายคนก็รู้เนาะตามข่าวมาว่าเขาถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับแก๊งกลุ่มทุนจีนสีเทา นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะที่ทางพรรคประชาชนนำโดยสสโรมเนาะได้ออกมาบอกว่าหนึ่งในยุทธวิธีสำคัญที่จะเป็นก้าวต่อไปจากการตัดไฟที่รัฐบาลไทยควรต้องเร่งทำก็คือการจับกุมชายที่ชื่อว่าพันเอกหม่องชิตตู่ให้สำเร็จเพื่อที่จะกวาดล้างข้าราชการไทยที่เข้าไปเอื้ออำนวยความสะดวกให้เหล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเองค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเหล่าอาชญากรเหล่านี้เนี่ยถึงเลือกที่จะมาตั้งฐานที่มั่นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองที่ห่างไกลความเจริญเมืองชายแดนอย่างเมืองเมียวดีคำตอบเพราะว่ามันเป็นเมืองชายแดนที่ติดกับหนึ่งในประเทศที่มีความเจริญ สามารถที่จะขนส่งจัดหาเนรมิตของทุกอย่างให้กับพวกมันได้ นั่นคือประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการจะผ่านทางไทยเนี่ยถามหน่อยสิว่าถ้าเกิดคนไทยไม่ได้ให้ความร่วมมือ มันจะขนส่งผ่านประเทศไทยเราได้ยังไงคะถ้าหากเราสามารถที่จะตัดตอนจับกุมนะคะตัวผู้นำก็คือในหม่องชิตตู่มาให้ได้ก่อนเนี่ยในหม่องชิตตู่จะมีการแฉหรือว่าสาวถึงข้าราชการไทยที่อำนวยความสะดวกให้เหล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าทุนเทาจีนอย่างนี้ได้อย่างแน่นอน แล้วในพันเอกหม่องชิตตู่เนี่ยเขาเป็นใคร แต่ก่อนจะไปรู้จักเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจสถานการณ์การเมืองในเมียนมากันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงเมียนมานะคะปัจจุบันเป็นประเทศที่มีสงครามการเมืองอย่างยืดเยื้อยาวนานจนถึงปัจจุบัน ซึ่งภายในประเทศของเขาเนี่ยประกอบไปด้วยชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ต่างๆ มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่ากลุ่มค่ะ มีความแตกต่างทั้งเรื่องของภาษาวัฒนธรรมความเชื่อและศาสนา และก็ผลพวงจากความไม่พอใจการปกครองของรัฐบาลเผด็จการทหารนะคะที่ยึดอำนาจในในประเทศเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็เลยเกิดเป็นสงครามกลางเมืองที่ยาวนานจนถึงปัจจุบัน เป็นการสู้รบกันนะคะระหว่างกองทัพของรัฐบาลเมียนมากับกลุ่มฝ่ายต่อต้านที่เป็นฝ่ายใหญ่ๆ ชื่อว่า เค เอ็น ยู หรือสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนั่นเองค่ะ ซึ่งมีเป้าหมายนะคะเพื่อสถาปนาตนเองเป็นรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งสามารถปกครองตนเองได้อย่างเป็นอิสระ แต่ภายใต้ เค เอ็น ยู มีกองกำลังปีกย่อยอีกมากมาย แบ่งหลักๆเป็น สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มหลักคือ เค เอ็น แอล เอ นะฮะหรือกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ บี จี เอฟ นะฮะหรือกองกำลังพิทักษ์ชายแดน ดูแลพื้นที่นะฮะชายแดนแล้วก็ในจังหวัดเมียวดีค่ะ และกลุ่มที่สามนะฮะคือกลุ่ม ดี เค บี เอ หรือกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตย เขาก็จะควบคุมพื้นที่ ชายแดน สอง จุดก็คือจุดหนึ่งริมน้ำเมยตรงข้ามกับอำเภอพบพระจังหวัดตากของเรา และอีกจุดหนึ่งก็คือเมืองพญาตองซูนะคะก็คือตรงข้ามกับด่านเจดีย์สามองค์อันนี้เป็นฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งปัจจุบันนะก็มีข้อมูลว่าทางกลุ่ม บี จี เอฟ เนี่ยแหละค่ะที่เป็นผู้ปล่อยให้เช่าสัมปทานพื้นที่นะคะแก่กลุ่มแก๊งทุนเทาจีนเพื่อมาสร้างเป็นฐานที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองเมียวดีและก็สร้างความเสียหายไปทั่วโลกซึ่งกลุ่มนี้มีคนที่ชื่อว่าพันเอกหม่องชิตตู่เป็นผู้ดูแลนั่นเองค่ะในหม่องชิตตู่นะคะแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นคนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปัจจุบันก็ยังเป็นคนกะเหรี่ยงนั่นแหละค่ะเขาเคยเป็นทหารนะคะในกองทัพ เค เอ็น ยู เนาะหรือฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารนั่นแหละค่ะจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะเขาเกิดการแตกคอกับผู้นำกลุ่ม เค เอ็น ยู ค่ะเขาก็เลยปลีกออกมาตั้งกลุ่มก๊กกวนกองกำลังของตัวเองในชื่อใหม่ภายใต้ชื่อว่ากลุ่มกองกำลัง ดี เค บี เอ และหลังจากนั้นนะคะเขาได้กระทำการหักหลังชาวกะเหรี่ยงค่ะคือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะเขาดันไปจับมือกับกองกำลังรัฐบาลทหารเมียนมาโจมตีกะเหรี่ยงด้วยกันเองที่ค่ายอพยพจนกระทั่งปี ห้าสาม นะคะเขาได้รับข้อเสนอของรัฐบาลเมียนมาเนาะในการแยกตัวออกมาอีกนะมาจัดตั้งกลุ่มกองกำลังที่ชื่อว่า บี จี เอฟ นะคะเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่บริเวณชายแดนให้กับกองทัพเมียนมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะเขาได้กระทำการครั้งยิ่งใหญ่เลยในการเข้าไปร่วมก๊กกวนกับกลุ่มจีนเทาโดยในหม่องชิดตู่นะคะได้ไปจับมือร่วมกับนายเสือจื้อเจียงค่ะเจ้าพ่อทุนเทาจีนเนาะที่ย้ายนะคะมาตั้งรกรากเนาะจากศรีหานุวิวย้ายมาตั้งที่เมียวดีแต่ปัจจุบันนายเสือจื้อเจียงนะคะถูกจับกุมนะคะในประเทศไทยในปี หกห้า ตอนนี้อยู่ที่เรือนจำคลองเปรมค่ะสร้างศูนย์รวบรวมความบันเทิงครบวงจรโดยใช้ชื่อว่า เค เค Park และชเวก๊กโกนั่นเองค่ะเขาได้มีการจัดสรรแบ่งผลประโยชน์บางส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลับเข้าสู่กองทัพเมียนมาจนได้รับคำชื่นชมจากท่านพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายนะคะว่ามีผลงานทางการทหารที่ยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยทีเดียวค่ะถ้าคุณคิดว่านี่คือการกระทำที่ร้ายกาจของพันเอกหม่องชิตตู่ต่อชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแล้วแล้วก็คุณคิดผิดค่ะเพราะหลังจากนี้เขาจะกระทำการหักหลังครั้งสำคัญอีกครั้งหม่องชิตตู่เนี่ยรู้เกมค่ะว่าในช่วงนั้นเนี่ยทางกองกำลังของรัฐบาลเมียนมาเนี่ยเพลี่ยงพล้ำให้กับฝ่ายต่อต้านที่ได้เปรียบมากกว่าซึ่งแน่นอนว่าในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีอิทธิพลดูแลจังหวัดเมียวดีภายใต้การนำของกลุ่ม บี จี เอฟ เขาก็ประกาศเลยค่ะให้กลุ่ม บี จี เอฟ ถอนตัวจากรัฐบาลเมียนมาไม่ให้ความช่วยเหลือแก่รัฐบาลอีกแล้วกลับมาวางตัวเป็นกลางและเปลี่ยนชื่อกลุ่มใหม่จาก บี จี เอฟ มาเป็นกลุ่ม เค เอ็น เอ เลยส่งผลให้ฝ่ายต่อต้านก็คือ เค เอ็น ยู กับ พี ดี เอฟ เนี่ยสามารถเข้ายึดเมืองเมียวดีคืนจากกองทัพเมียนมาได้สำเร็จแต่หลังจากที่ประกาศชัยชนะกับกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงได้ไม่นานนะคะหม่องชิตตู่เองก็ถูกทางกองทัพเนี่ยข่มขู่เลยบอกว่าถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือทางกองทัพเมียนมาเนี่ยเมืองที่เป็นกล่องดวงใจของเขาเป็นเมืองแห่งผลประโยชน์ที่เขาสร้างมากับมืออย่างชเวโกโกและ เค เค พาร์คจะต้องถูกทำลายต่อจากนี้อย่างแน่นอนนั่นจึงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจกระทำการหักหลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงของตัวเองอีกครั้งโดยการที่จะเปิดนะคะให้ทางฝั่งกองทัพเมียนมาเนี่ยค่ะเข้ามา บุกยึดค่ายผาซองชายแดนเมียวดีได้สำเร็จจนถึงปัจจุบันค่ะซึ่งจากข้อมูลนี้ก็คงจะทำให้เราได้เห็นความเข้าไปเกี่ยวพันของแก๊งกลุ่มทุนเทาจีนของนายหม่องชิตตู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เหตุผลว่าทำไมชายแดนเมียวดีหรือจังหวัดเมียวดียังคงเป็นฐานที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้จงได้จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของว่าการสู้รบในเมียนมาเพียงอย่างเดียวแต่มันยังมีสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันไปถึงใครบ้างรวมถึงจะไปถึงทางรัฐบาลเมียนมาอย่างที่ข้อมูลที่มีการเปิดเผยหรือว่ากล่าวอ้างกันหรือเปล่าด้วยและล่าสุดเองข้อมูลจากสสโรมก็เปิดเผยนะคะว่าตัวหม่องชิตตู่เนี่ยเขาคือผู้บังคับบัญชาของพันตรีติ่งวินด้วยซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท เอส เอ็ม ที วาย คือบริษัทคู่สัญญาที่ทำการซื้อขายไฟฟ้ากับรัฐบาลไทยภายใต้การดูแลของกฟผ.หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองซึ่งบริษัท เอส เอ็ม ที วาย นะคะถูกกล่าวหาว่าเข้าไปมีส่วนพัวพันเนาะกับเรื่องของกระบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็การฟอกเงินนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดการตั้งคำถามในสังคมว่าทางกฟผ.เนี่ยก่อนจะไปทำสัญญาซื้อขายไฟกับบริษัทนี้ที่ไม่ได้ดูคลีนเลยเนี่ยไม่ได้มีการตรวจสอบเลยหรอว่าบริษัทนี้ไม่ใช่บริษัทที่มีความสะอาดสักเท่าไหร่เอาละก็ว่ากันต่อไปนะคะว่าจะมีข้าราชการไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงดังที่สสโรมเขามีการกล่าวอ้างหรือเปล่าแต่จากข้อมูลทั้งหมดนะที่โอไปรวบรวมมานะคะแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยมันคงทำให้เราพอสรุปได้นะคะว่าพันเอกหม่องชิตตู่เนาะเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญผู้อยู่เบื้องหลังกระบวนการเคลื่อนไหวกองกำลังต่างๆที่ดูแลเมืองเมียวดีซึ่งเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมทางไซเบอร์ณปัจจุบันอยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะมีผลประโยชน์ไปถึงใครแต่การจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ได้นี่คือ key man คนสำคัญที่ทางการไทยและประเทศอื่นๆต้องตามล่าตัวค่ะสุดท้ายนี้มันทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวนี้มากขึ้นหรือเปล่านะคะมันอาจจะยาวแล้วก็ซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าโอ้ก็พยายามจะเล่าให้คุณเข้าใจแบบง่ายที่สุดแล้วนะคะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถจะคอมเมนต์เข้ามาติชมกันได้เลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วมันทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวต่างๆในสังคมมากขึ้นแล้วก็จะโอฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยการกดไลค์นะคะแล้วก็ฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ